สวัสดีท่านผู้บริหารท่านคณะกรรมการการประเมิน ผลการปฏิบัติงานกับผมนายมหิสรณ์ เจริญผล ตำแหน่งครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา โรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศจังหวัดลพบุรี วันนี้นะครับผมจะมารายงานผลการปฏิบัติงาน ของกับผมเองนะครับในภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ด้านที่หนึ่งนะครับด้านการจัดการเรียนรู้นะครับกับผมก็ได้จัดการเรียนการสอนนะครับจำนวนทั้งหมด สิบสาม วิชานะครับจำนวน เจ็ด ห้องเรียนแล้วก็รวมทั้งหมดนะครับ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับดังรูปนี้เลยครับ อันนี้ในรูปก็จะเป็นการ ประชุมนะครับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ การจัดการเรียนการสอนแบบ onsite นะครับแล้วก็ on hand นะครับ ด้านที่สองนะครับด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้นะครับ กับผมก็เป็นครูประจำชั้นนะครับของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับบกพร่องทางการได้ยินนะครับก็จะส่งเสริมและสนับสนุนนะครับให้นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับได้พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดีนะครับ ก็จะมีกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนนะครับก็ส่งเสริมให้นักเรียนแล้วก็สนับสนุนให้นักเรียนเข้าร่วมทุกกิจกรรมเลยนะครับ แล้วก็จะมีการติดตามนะครับแล้วก็พูดคุยกับผู้ปกครองนะครับในการ หาข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคลนะครับแล้วก็พูดคุยถึงปัญหาและการแก้ไขปัญหาของนักเรียนนะครับภายในชั้นเรียนด้วย ด้านที่สามนะครับด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพนะครับกับผมก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับการอบรมการสัมมนาการประชุมนะครับต่างๆหลายที่นะครับก็ ให้เห็นดังภาพเลยครับผม ก็ได้เป็นล่ามด้วยนะครับเป็นพิธีกรหรือว่าเป็นคุณครูที่อบรมนักเรียนนะครับหน้าเสาธง นะครับส่วนหน้าที่พิเศษนะครับก็จะมีเป็นครูที่ปรึกษานะครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับจำนวนสิบเอ็ดคนนะครับ เป็นครูประจำบ้านฝึกทักษะนะครับ งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเวรประจำวันกลุ่มที่หนึ่งนะครับแล้วก็ชุมชนสัมพันธ์กลุ่มที่หนึ่งนะครับ ในภาคก็จะมี ชุมชนสัมพันธ์นะครับการดูแลนักเรียนนะครับ มัธยมศึกษาปีที่สองนะครับบ้านฝึกทักษะนะครับงานกีฬาต่างๆ ครับ ปรากฏให้เห็นในรูปเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นงานอาคารสถานที่นะครับที่ได้ ร่วมปฏิบัติ ร่วมกันกับคุณครูท่านอื่นนะครับ มีงานเวรประจำวันนะครับการดูแลนำนักเรียนนะครับทำความสะอาดส่วนต่างๆของโรงเรียนนะครับ ครับกับผมก็ขอขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณท่านคณะกรรมการประเมินทุกท่านครับขอบคุณครับ